สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เราจะไปเสี่ยงกันนะครับ โอ้ ไม่อยากเสี่ยงเลยงานนี้แต่ก็ทำไงได้ ไม่มีงาน ช่วงนี้มีงานก็เท่าไหร่แล้วครับ ไปเสี่ยงกัน จะร่วงหรือจะรอดงานนี้ เฮ้ย ขอขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อหัวน้อง ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อ <laughs> มารับเอ่อ มือขวา <laughs> มือขวามือซ้ายมือขวา อ๋อ <coughs> บ้านโอหยอง มารับมือขวาก่อน <laughs> อยู่ไหมเนาะลูกพี่ เสียธงครับ โอ้ โอ้
เที่ยว
ฮะ
เที่ยว
เยอะอยู่ ปิดตัวนะพี่เย็นอย่าทำร้ายผมเลยโอ้ ก็ประมาณพรุ่งเนี้ยแต่ไม่รู้แล้วแต่ว่าจะไปช้าๆเอ้ารถมันยางไม่ค่อยดี เสียวอยู่นี่
เที่ยวอยู่ไหน
ฮะ
เที่ยวไหน
เทยาแยมไกลไหม
ใจเย็น
รู้จักไหมพี่
รู้จักอยู่ชื่อ แต่ลืมชื่อ
ยายแยมผมก็ลืมแล้ว เคยไปอยู่แต่ลืม
วิ่งคันเดียวเลยนะ
วิ่งไม่รู้เหรอสองสามคันมั้ง ทำถนน ของเสียเบียร์ เสียวยางอ่ะเนี่ยฟังเนี่ย
เป็นไรมันดาวอ่ะ
มันอันนี้อ่ะมันฉีกนิดหนึ่ง สองสองเส้นเลย ต้องไปไปช้าๆเนาะ แต่ถ้าถ้าเราไปช้าๆยางมันไม่ร้อนมันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าไม่มีอะไรไปทิ่มมัน แต่แต่เราต้องเช็คยางบ่อยๆ อยู่บ้านกี่วันแล้วนี่พี่
โอ้เป็นอาทิตย์กว่าแล้วกลับมาจากนู่นนะ
โอ้แต่มันก็เริ่มแล้วเดี๋ยวมันก็หนาวก็ได้ไปทำงาน
เริ่มหนาวแล้ว
อีกประมาณไปสามสี่วันไปให้ฝนให้พายุมันออกก่อน ช่วงนี้มีงานอะไรก็ ทำครับ เติมน้ำมันไปก่อนเขามีน้ำมันให้อยู่ ยายเย้มเขาอังคารยายเย้ม ยายเย้ม เฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะแต่มันอยู่ในหัวนี่แหละยายเย้มอ่ะ อ๋อยายเย้ม ปั๊มพิดานบ้านบัวเนาะ แล้วมันอยู่แถวเขาบอกว่าอยู่ทางลัดไปเขาอังคารอะไรอ่ะเอ้ยเขาพนมรุ้งอ่ะตรงไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอชม แต่น่าจะไม่ไกลหรอกมั้ง ไม่ไกลหรอกมั้ง
ฟันคุณหน้าออกดูไปโล้นเลย
ใช่ไหม แต่มันก็สวยอีกแบบด้วย แบบนี้แหละรถมันมันวิ่งดีกว่าเดิมเนาะ มันลมมันเข้าในในหม้อน้ำในอินเตอร์ไง รถเปล่า รถเปล่าวิ่งได้อยู่แต่รถหนักอ่ะต้องคานคานเอา ยางเราไม่ดีต้อง save save ไว้ก่อนครับถ้ามันตุ้มขึ้นมานี่ หมดเป็นหมื่น <laughs> พี่รู้ทางไหมนี่ผมลืมแล้ว เขาอังคารอ่ะ
รู้
โอ้
เอาอะไรขึ้นหัวนะ
อืมเดี๋ยวสั่งลูกยางมาใหม่ เติมน้ำมันห้าร้อยถึงไหม ถึงไหมพี่ห้าร้อย
ไปเฉยนะไปคลองคายเฉยนะ
ใช่
ไม่ไม่เติมวิ่งเลยป่ะเติมเติมกับเขา
ไม่เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่นู่นเลย
สาระถึงอยู่เรื่องเพื่อ
เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
อินดูเขาอินเราขาด
ไม่ได้ไปเก็บเห็ดเหรอ
ไอ้
รับจ็อบอะไรเงี้ย ไม่มีเหรอ
อืม มีแต่หน้าก็เดินเก็บ
โอ้
หน้าก็เดินเก็บอยู่แต่ว่าพี่ไม่ได้เก็บแล้วนอนอยู่แต่บ้าน
ฮะ อยากกลับไปทำงานแล้วเนาะ
โอ้เอาอยู่นานก็ก็อยากขับแต่น้องไม่ได้งาน
เนาะ
นอนปน งานก็ไม่ได้ทำเงินก็ไม่มีใช้
<coughs> นอนนอนทั้งวันน่าเบื่อเนาะ การนอนการว่างๆเนี่ยน่าเบื่อที่สุดแล้ว ไม่เหมือนเราแบบมีอะไรทำอ่ะอย่างน้อยมันก็มีอะไรทำ มาเที่ยวยังนี่
ที่ไม่ชอบเที่ยวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเที่ยว
เออไม่ ไม่มาแบบยิงปืน <laughs> คลายเครียด เติมน้ำมันครับ เฮ้ยหรือว่าไปเติมปั๊มพิตานดีป่ะ
ครับเดี๋ยว
เติมนี่เลย กลัวปั๊มนั้นมากลัวปั๊มแกไม่มีโอนไง เช็ครถให้พร้อม ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อ อ้าว วีเจ็ดหมดวะ
หมด <laughs> หมดเขียนหมด
ไม่หมดหรอกพี่ โอเคครับห้าร้อยพี่สแกนจ่าย
หมดแล้วเขียนหมด
อ่ะถ้าอันนู้นเหรออันแรกอ่ะ
จริงๆอันนั้นนะ
อ๋ออุ้ยสาวปั๊มสาวปั๊ม สาว
ถามว่าอะไรเติมอะไร
บีเจ็ดห้าร้อยสแกนจ่ายครับ
บีบีเจ็ดห้าร้อยสแกนจ่าย
อือ สาวอย่างน่ารักเลย <laughs> กลัวไหมเนี่ยบอก
โอ้
ยังไม่ได้ใส่เลยพี่ไม่มีเวลาสักที ดูรถว่ะรกจะน้ำ <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับออกเดินทางก่อนครับ